สวัสดีค่ะ คลิปนี้จะแนะนำการใช้งานระบบ Reviewer Recognition and Certificate หรือระบบ RRC ซึ่งเป็นระบบสำหรับการเชิดชูเกียรติผู้ทรงคุณวุฒิที่ทำหน้าที่ประเมินบทความในวารสาร การเชิดชูเกียรติ Reviewer ผ่านระบบ RRC แบ่งออกเป็น 2 ระดับคือ ระดับที่ 1 ระดับวารสาร เป็นการคัดเลือกผู้ทรงคุณวุฒิประเมินบทความดีเด่นโดยบรรณาธิการของวารสาร ที่อยู่ในฐานข้อมูล TCI กลุ่มที่ 1 และกลุ่มที่ 2 และจะต้องเป็นวารสารที่มีกระบวนการประเมินบทความ ผ่านระบบ ThaiJO เท่านั้นนะคะ การเชิดชูเกียรติในระดับนี้เรียกว่า Reviewer Recognition and Certificate by Editor หรือ RRCE โดยแต่ละวารสารสามารถคัดเลือก reviewer ดีเด่นได้ไม่เกิน 5 ท่านต่อปี ระดับที่ 2 ระดับชาติ เป็นการคัดเลือกผู้ทรงคุณวุฒิประเมินบทความดีเด่น จากรายชื่อที่ได้รับเสนอในระดับวารสาร ดำเนินการโดยศูนย์ TCI และเรียกการเชิดชูเกียรตินี้ว่า Reviewer Recognition and Certificate by TCI หรือ RRCT ในการเข้าใช้งานระบบเราสามารถเข้าได้ผ่านลิงก์ rrc.tci-thaijo.org จากนั้นคลิกที่ปุ่มเข้าสู่ระบบด้วย ThaiJO กรอกอีเมลและ password เข้าใช้งานตัวระบบ ThaiJO ได้เลย กด Sign in เมื่อเข้าสู่ระบบสำเร็จจะแสดงรอบการพิจารณา เพื่อให้ทาง Editor สามารถคัดเลือก Reviewer ดีเด่นในแต่ละรอบ จากคลิปวิดีโอนี้จะเป็นรอบปีงบประมาณ 2568 นะคะ สถานะคือเปิดรอบการพิจารณา คลิกที่เมนูดูรายการวารสาร จากนั้นจะเข้าสู่หน้ารายการวารสาร ซึ่งจะแสดงรายการวารสารทั้งหมดที่ได้รับผิดชอบ เช่นถ้าอาจารย์เป็น Journal Editor 3 วารสาร หน้านี้ก็จะแสดงชื่อรายการวารสารมาทั้งหมด 3 วารสารนะคะ หน้านี้จะประกอบไปด้วยเลข ID นะเป็นตัวหลังบ้านของระบบ ชื่อวารสารชื่อไทย ชื่ออังกฤษจำนวน reviewer ทั้งหมดในรอบหมายถึงจำนวน reviewer ที่ Editor มอบหมายให้ประเมินบทความ และ reviewer การประเมินบทความกลับในรอบการพิจารณานั้นๆจำนวน reviewer ที่ได้รับการให้คะแนนจาก Editor คือจำนวน reviewer ที่ Editor ได้ให้คะแนน หลังจากที่ได้รับผลประเมินบทความจาก reviewer เรียบร้อยแล้ว จากในคลิปนี้ก็จะมี 8 ท่านให้คะแนนแค่ 2 ท่านเท่านั้น สถานะวารสารไม่ได้พิจารณา ถ้าต้องการคัดเลือก reviewer แล้วก็คลิกที่ปุ่มเลือก reviewer ในขั้นตอนถัดไปนะคะ จะเป็นขั้นตอนการเลือก reviewer ระบบจะแสดงรายชื่อ reviewer ที่ได้ประเมินบทความในรอบนั้นทั้งหมด ในขั้นตอนที่ 1 ให้ Editor คัดเลือก reviewer ดีเด่นของวารสาร โดยสามารถเลือกได้ไม่เกิน 5 ท่านนะคะ ในหน้านี้ระบบจะแสดงข้อมูล reviewer ที่ประกอบไปด้วย ชื่อนามสกุลจำนวนครั้งที่ประเมินบทความจำนวนครั้งของการประเมินที่ได้รับคะแนนจาก Editor คะแนนเฉลี่ยจะคิดจากผลรวมคะแนนที่ได้รับจาก Editor หารด้วยจำนวนครั้งที่ได้รับคะแนนจาก Editor ถ้าท่านไหนมีข้อมูลผิดพลาดตรงไหนนะคะ เราสามารถจะแก้ไขข้อมูลในส่วนนี้ได้ค่ะ หรือว่าถ้าต้องการซอสข้อมูลเรียงลำดับข้อมูลนะก็สามารถที่จะคลิกที่ลูกศรตรงหัวตาราง เมื่อทาง Editor นะคะ พิจารณาเรียบร้อยแล้วนะคะ จะเลือก reviewer ท่านไหนก็คลิกที่ชื่อตรงนี้ได้เลยนะคะ ก็เลือกได้ 5 ท่านแล้วก็คลิก 5 ท่าน การเลือก reviewer นะคะ ก็ขึ้นอยู่กับดุลพินิจของ Editor ถ้าท่านไหนมีข้อมูลที่ผิดเราสามารถที่จะคลิกที่แก้ไขข้อมูลตรงนี้ เพราะว่าในใบประกาศจะแสดงชื่อและนามสกุล reviewer ภาษาอังกฤษเท่านั้น ซึ่งการแก้ไขตรงนี้นะคะ ไม่มีผลกับโปรไฟล์ในระบบ ThaiJO ของ reviewer นะคะ จะมีผลแค่เอาไว้ออกใบประกาศเท่านั้น ก็กดบันทึกนะคะ เรียบร้อยแล้วก็มาอ่านข้อตกลงในการคัดเลือก reviewer ถ้าเรียบร้อยแล้วก็กด ข้าพเจ้าได้อ่านและยอมรับข้อตกลงนั้นก็กดบันทึก คลิกที่ปุ่มเมนูถัดไป ในขั้นตอนถัดไปจะเป็นการตั้งค่าใบประกาศ ก็จะมีชื่อภาษาอังกฤษของวารสาร ชื่อภาษาไทยของวารสารนะคะ ระบบเขาจะดึงมาจากตัวการตั้งค่าใน ThaiJO ของวารสาร ถ้ามีการแก้ไขข้อมูลอะไรก็สามารถที่จะแก้ไขชื่อได้ แล้วก็กดที่บันทึกชื่อนะคะ ขั้นตอนถัดไปเป็นการอัปโหลดรูปโลโก้ของวารสาร คลิกอัปโหลด แล้วก็เลือกรูปโลโก้ของวารสาร ต่อไปกรอกชื่อ และนามสกุลของ Editor ให้กรอกเป็นภาษาอังกฤษนะคะ ขั้นตอนถัดไปอัปโหลดรูปลายเซ็นของ Editor เข้าไป ตัวลายเซ็นนี้จะต้องไม่มีพื้นหลังเป็นไฟล์ .png จากนั้นบันทึกเรียบร้อยแล้ว แล้วก็กดเมนูถัดไป หน้านี้จะเป็นการแสดงตัวอย่างของใบประกาศก็จะออกในนามชื่อของ วารสารนะคะ มีรูปโลโก้ของวารสาร ตัวนี้ก็จะเป็นปีคริสตศักราชนะคะ แล้วก็จะเป็นชื่อ reviewer ก็จะแสดงลายเซ็นของ Editor แล้วก็เป็นชื่อ Editor นะคะ ในตำแหน่ง Editor in Chief ก็คือหัวหน้ากองบรรณาธิการ ถ้าต้องการเลื่อนดูท่านที่2นะคะ ตรวจสอบข้อมูลให้เรียบร้อยนะคะ ท่านที่ 3 ท่านที่ 4 ท่านที่ 5 โอเค เรียบร้อยแล้ว เราก็กดเมนูถัดไป หน้านี้นะคะ จะเป็นหน้าการยืนยันข้อมูลแจ้งว่ามีท่านไหนบ้างนะคะ ได้คะแนนเฉลี่ยเท่าไหร่ อีเมลอะไรนะคะ ข้อมูลของใบประกาศ ชื่อวารสาร รอบการพิจารณานะคะ ชื่อหัวหน้ากองบรรณาธิการ โลโก้วารสารมีเรียบร้อยแล้ว ลายเซ็นมีเรียบร้อยแล้ว มาอ่านข้อตกลงอีกครั้งหนึ่งนะคะ ถ้าไม่พร้อมก็สามารถที่จะคลิกที่บันทึกร่างไว้ก่อนนะคะ ถ้าเราคลิกที่บันทึกร่างไว้นะคะ ก็สามารถกลับมาแก้ไขข้อมูลได้นะคะ สถานะเนี่ยก็จะยัง ไม่ยืนยันข้อมูลก็สามารถที่จะมาแก้ไขข้อมูล หรือว่ามาเลือก reviewer ท่านใหม่ได้ ถ้าเรียบร้อยแล้วนะคะ ไปที่หน้าสุดท้ายก็มากดข้าพเจ้าได้อ่านและยอมรับข้อตกลงข้างต้น กดยืนยัน อ่านอีกทีนึง เพราะว่าถ้าเรายืนยันข้อมูลแล้วนะคะ จะไม่สามารถแก้ไขข้อมูลได้ทุกกรณี มั่นใจแล้วก็อาจารย์ก็กดยืนยันค่ะ ระบบก็จะเปลี่ยนเป็นสถานะเสร็จสิ้น คลิกเข้าไปที่เมนูเลือก reviewer แล้วจะไม่สามารถแก้ไขข้อมูลได้อีก จากนั้นนะคะให้รอศูนย์ TCI ปิดรอบการพิจารณาและประกาศรายชื่อ reviewer ดีเด่นในระดับวารสาร ผ่านทางเว็บไซต์ของ TCI เมื่อมีการประกาศรายชื่อเรียบร้อยแล้ว ระบบจะจัดส่งใบประกาศให้กับ reviewer ทางอีเมลอัตโนมัติ และ Editor เนี่ยจะสามารถเข้ามาตรวจสอบใบประกาศที่ส่งให้กับ reviewer ได้ผ่านระบบตรงนี้นะคะแล้วการสามารถที่จะติดตามกำหนดการต่างๆ ได้จากหน้าเว็บไซต์ของ TCI ขั้นตอนก็จะมีเท่านี้ค่ะ